ห้องอาหารของใครนะ
เอ้ยเจมเจอไอ้คนนั้นอะ ใครที่มันเป็นผู้ชายเหมือน skinhead อะแต่งชุดเหมือนคนที่เล่นเมื่อวานเลยคุณแจ็ค
เหรอ
ชุดออกแดงๆหน่อยๆที่เป็นเขาจุกให้ในด่านคาวบอยจำได้ไหม แล้วเจอด่าน Trapper ที่วางกับดักแบบทุเรศอะ
อ๋อ
นั่นแหละที่เขาตัดจุกตรงบ้านเต๋าอะ เกือบทั้งเกมอะ
อ่าอ่า แล้วผมช่วยได้ใช่ไหม
ใช่ ที่รอดกันหมดอะแล้วเขาไล่ใครวะเนี่ยไล่คุณแจ็คแน่
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ อยู่อยู่อยู่ข้างล่างผมเนี่ย
ใช่ อ๋อ
เอ้ยไล่อีกคนนึงไล่อีกคนนึง ไอ้โอ้โหเม็กสุดยอดเลยเม็ก
ใช่
โอ้ยโดน ผมไปพังโทเทมดีกว่า เฮ้ยมึงล้มอย่างนี้เลยเหรอ เพื่อน โอ้มันหันหน้าเข้ากำแพงไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มัน แกจะมาบ้าน มาบ้านใต้ดินไหม คุณแจ็คมันมาบ้านใต้ดิน
ไม่รู้ดิครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไงนี่ไง ผมพังโทเทมก่อน
เปิดขวานเพื่อเอาตู้ มี Whisper จ้ะ
จริงอ่ะ มันวนเหรอ
ใช่นะใช่วนสุด
แคมป์เหรอเนี่ย
ๆโอ้โหแคมป์เลยอ่ะโอ้โห เฮ้ยต้องช่วยอ่ะไม่ได้อ่ะ
ดึงเลยดึงเลย
หนึ่ง
เจ๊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 วิ่ง
โอ้สมอง วิ่งไปทางนั้นเนี่ยนะ
เออเดินกูโดนกูมา เออเอาคอมโบ
ไปโอ้โหเจ๊มึงวิ่งไปทางนั้นน่ะ สมองอ่ะฆาตกรก็อยู่เขาไปตรงนั้นหยกหยก
ไปทางนั้นหยกหยกสิบหกหย่อนหย่อนเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้า
เออ มามาให้กูฮิวซะดีข้า ข้างกไม้ โอ้มึงวิ่งมาไกลเกิน
ป้าดิ
คนเล่นแบบ คนเล่นแบบนี้ยังไงก็ไม่รอด
<laughs> มึงง้างนานวะน่ะ <laughs> กระจอกว่ะ อีกคน
โอเคช่วยสำเร็จ ยูสำเร็จ
เห็นสำลิว
วิวจิตสัมผัส
เอาว่ะ เอาว่ะมึงจะปาเหรอ มันง่ายขนาดนั้นหรอกมั้ง ไม้บ้านเต่าก็ไม่พังอ่ะ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็ไอเนี่ยเดี๋ยวเอาเปอร์ไอนี่ไปงัดน่าจะง่ายอยู่มั้งเอา เครื่องพังแทน เหมือนมาเครื่องเจมแล้ว
แต่มันตามเก่ง ตามเก่งอยู่
ใช่ ใช่อยู่ใช่ไหม
ใช่เอ้ยผมมานี่ใครเนี่ย เพื่อน
เจมแน่เลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ เพื่อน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  เฮ้ยมันไล่ไอ้นั่น มันไล่คนนั้น
โอเค ถือว่ายื้อเวลาไป
เกือบแห้งเลยเมื่อกี้
ให้เป็นสกิล
ขี้แคมป์ซะด้วยคนนี้ เอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
โน
ปลาแม่นนะ
เพิ่งฮิวหยกหยก
มันปลาอะไรของมันวะ มันร้อนอะไรของมันวะ killer ขี้ร้อนน่ะ มันหาผมไม่เจอ อยู่ไหนวะอ๋อ เออปลาไม่โดนเว้ย เอ้า อะไรแล้วก็แล้วก็ลงไปวนต่อ อะไรของมัน ปลาก็ไม่โดน อะไรของเจ๊เนี่ย มันไม่ไล่ผมเลยทีเนี้ย
อ้าวสองเครื่องแล้วสอง
มัน
เหลือสองแล้วนะ
มันเมินผมละเฮ้ยคุณเจมส์ระวัง นี่ไง
ไม่มาตรงนี้ได้วะ
โคตรฮาดิช็อตเมื่อกี้ โอ้ย warp โอ้ย
ใต้ดินซะแหละ
เฮ้ยเต้นอยู่ตรงนั้นเหรอ คุณเจมส์เดี๋ยวเดี๋ยวรอผมก่อนนะผมฟังคุณเจมส์ก่อนผมกลัวโนวันอะ
ระดับความทุ่งเรศอย่างนี้เนี่ยจะต้องแคมป์แล้วอะ อืม
ทั้งแคมป์ทั้งโนวันรอก่อน แป๊บนึง เพื่อนอยู่ใกล้ไหมมีเพื่อนอยู่ใกล้ไหมคุณเจมส์
ไม่มีใครช่วยเหรอ
เจอตัวเทมอีกอันหนึ่งเฮ้ย ผมว่าว้าร์ปยังไงไม่รู้ มีคนไปยังอ่ะ
ไม่มีไม่มีใครมา
โทเทมอยู่เอ้ยไม่ใช่
ซ่อมกันซ่อมอย่างเดียว
ชิบหายแล้ว ผมรีบต้องรีบไปแล้ว โทเทมอันสุดท้ายไม่เป็นไร
เฝ้าอยู่เหมือนเดิมเลย โอ้โห
เดี๋ยวผม ผมรอตรงนี้ก่อน ขึ้นไหม แก๊งสิ ไม่แก๊งว่ะ ไปแล้ว กำลังไป
โอ้โหวนแชมป์สุดๆเจมปล่อยตายแล้วกันช่างแม่งละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจมส์เดี๋ยว เฮ้ย เพื่อนเหรอ เพื่อนหรือ killer กระจอกว่ะ
โอ้โหพอจนถึงเฟสสอง
เออ นั่นแหละ อีห่าเอ้ย มึงโคตรชั่วเลยว่ะ เพื่อนเพื่อนแทงแทงแทง แทงแทง แทง แทงอู้อีก อู้ อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย อู้ มานี่มามานี่มามานี่มา ไม่ออกแล้วประตูอะจุกอยู่นี่แหละ มาดิ ขอให้มา ขี้แคมนักใช่ไหม มากูจะจุกจนมึง disconnect อะ ขึ้นมาดิ เอาวะ no one เพราะวะเอ้ยไม่ no ไม่ no วะ ทางนี้เว้ย ตีเออมา สักตั้งหน่อยมา จะจุกจนมึงออกอะ กระจอกเอ้ย เอ้ยโคตรกระจอกเว่ะกระจอกเว่ะ เก็บดิครับ เอ้าทำไมไม่เก็บไฟฉายวะ เออ โอ้โหอะไรวะเฮ้ยชิบหาย เอ้าตีไม่โดน กระจอกว่ะ อย่าเล่นเลย killer อย่างเงี้ย คนกระจอกเลยครับ กระจอกมากเลยอะ เลิกเล่น ถ้าจะเล่นไปเล่นแบบนี้ไปเล่นไปเล่นกับที่บ้านไป ไปเล่นกับที่บ้านไป